ไปที่มหาสารคามนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้ทำให้หลาย ๆ คนฮือฮาค่ะ เพราะว่าไปเจอเหล่าบัณฑิตสวมชุดครุย ตีกลองยาวสุดม่วนม่วนจอยมากขนาดไหนไปดูค่ะ
โอ้โฮ
นี่แหละค่ะโอ้โห คือแบบทำไมถึงจะเป๊ะ จะพร้อมเพรียงกันได้ขนาดนี้
แต่ปกติดิฉันเนี่ยจะเห็นว่าอาจจะมีเพื่อน ๆ หรือมีอะไรจ้างวงดนตรีมา แล้วก็เป็น
ค่ะ
เอ่อ คนบัณฑิตเนี่ยที่สวมชุดครุยเนี่ยยืนฟังหรือว่ายืนรับอะไรต่าง
ค่ะ
ๆ อันนี้คือเล่นกันเองเลยเหรอคะ ทั้งคณะเลยเหรอคะ?
คือ เห็นแบบนี้น่าจะซ้อมกันมานะคะ เพราะว่าเขารู้จุดนะ
เออ
แต่ละคนมีการเรียงแถวค่ะ ถือเครื่องดนตรี บางคนก็ตีกลองยาว ตีฉาบ ดีดพิณ เบส ตีกลอง ชุด เล่นคีย์บอร์ด เป็นจังหวะสนุกสนานแบบภาคอีสานนะคะ
ค่ะ
นี่แหละ มีญาติพี่น้องที่มาร่วมงานกันก็ล้อมวง อ่า ถ่ายรูปม่วนจอยไปพร้อมๆกันนะคะ งานที่เห็นอยู่นี้เป็นงานพระราชทานปริญญาบัตรนะคะ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ก็มีบัณฑิตเนี่ยมาเล่นดนตรีกัน บางคนบอกมันม่วนจริงๆ
ค่ะ
ขอฟ้อนตามหน่อยละกัน ฟ้อนรำสนุกสนานกับจังหวะเพลงค่ะ บอกเลยว่าบัณฑิตก็มีรอยยิ้มญาติๆก็เช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้ค่ะอาจารย์รักบัญชาพิมพ์พระจันทร์นำมาโพสต์ แล้วก็บอกว่านี่แหละที่เห็นอยู่เป็นบัณฑิตวิทยาลัย ดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามรุ่นคุณภาพ
อืม อ๋อ ก็เพราะว่าเรียนมาแบบนี้อยู่แล้วไง
ค่ะ
ก็ต้องแบบว่ามีความชำนาญในการเล่นดนตรี อาจจะแบบว่าถนัดใคร ใครใคร่ตีกลอง ตีกลอง ใครจะไปฉิ่งไปฉาบ อะ ไปกันเลยแบบนี้ แล้วมารวมวงกัน
ใช่ ค่ะ ก็คือระดับเทพๆกันทั้งนั้นแต่ละคนนะคะ
เออ ไม่ต้องจ้างแล้วค่ะงานเนี้ย เพราะนี่คือมืออาชีพ <chuckles>
ใช่ ก็เป็นการโชว์ความสามารถให้เห็นกันในเชิงประจักษ์กันไปเลยนะ
ค่ะ
ว่าเป๊ะปังเวอร์ขนาดไหนนะคะ
อืม
พอเสร็จพิธีพระราชทานปริญญาบัตรเนี่ยบัณฑิตก็มาขอร่วมบรรเลงด้วย เพราะว่าตอนเรียนเนี่ยก็เป็นสมาชิกวงกลองยาวศิลป์อีสาน จึงอยากรำลึกความหลังนะคะ
อืม
หลังจากที่เรียนจบการศึกษาเรียบร้อย พอคลิปนี้เผยแพร่ไปในโซเชียลนะคุณผู้ชม มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาชื่นชมกันเยอะมาก บอกว่าสุดยอดเลยเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของมมสค่ะ
ค่ะ
หรือว่ามหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ สมเกียรติมาก เรียนมาซ้อมมากับเพื่อวันนี้แหละค่ะ
อืม นี่ไง ชำนาญแบบไม่ต้องจ้างเลยนะ จริง ๆ แล้วอะ ถ้าไม่ติดว่าต้องเข้าไปใน hall เพื่อไปรับปริญญาบัตร เล่นกันเองได้เลยนะคะ
ค่ะ แต่ว่าบัณฑิตบอกว่ารับจ้างนะคะถ้าสนใจจ้างได้อ่า
อ๋อ จ้างได้ จ้างได้ เอาคลิป viral แล้วนะ เผื่อได้งานนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ